สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ช่องทำกินบนถิ่นเกิดสิพามาเบิงช่วง น้ำที่มันเคยขึ้นมาน้ำมันท่วมนะคะ อันนี้จะมุ่งสู่เข้าบ้านหนองอาคูนนะคะอ่าแล้วก็ถ้ามื้อนี้น้ำมันลดลงหลายก็แสดงว่าอีกไม่กี่วันไม่กี่อาทิตย์น้ำแถวนี้ก็จะแห้งเป็นปกติแล้วนะคะอ่าสำหรับมื้อนี้นะคะกสิมาเบิงทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะคะ จะเห็นว่าน้ำเริ่มจะลดลงเป็นการรายงานสภาวะ อากาศตอนนี้ก็คือโปร่งใสนะคะ ตอนนี้สิเข้าบ้านหนองอาคูนแล้วค่ะก็จะเข้าไปในหมู่บ้านนะคะ น้ำกะแห้งแห้งเริ่มจะหมดแล้วค่ะ แต่ว่าก็ยังมีอยู่ค่ะนั่งตรงที่ลุ่มนะคะ มันก็ยังมีน้ำบริเวณที่ลุ่มอยู่นะคะ ส่วนในหมู่บ้านกะบ่มีแล้วนะคะ แต่ว่า <laughs> ตอนนี้อยู่ในเต็นท์กะยังพากัน ยังบ่ปลอดภัยอะค่ะย่านว่ามันจะมีพายุลูกใดลูกหนึ่งเข้ามาอีกนะคะ แต่ตอนนี้ก็คืออ่ามีแดดฝนกะบ่มีแล้วท้องฟ้าโปร่งใสนะคะอ่าเมื่อวานนี้ได้มาแจกถุงยังชีพอยู่ที่หมู่บ้านหนองอาคูนนะคะ ก็คือ ทุกคน ถามว่า มันมีผลกระทบไหมมันก็มีผลกระทบอะค่ะ แต่ว่าความเสียหายก็ตามที่ได้สำรวจนะคะ ก็มีความเสียหายมากพอสมควรนะคะสำหรับอบต.ปราสาทกะ ไม่นิ่งดูดายนะคะ ก็คือได้รับความช่วยเหลือตลอดนะคะ อันนี้ก็คืองัวควายที่ยังว่าท่านกะเอาไปบ้านนะคะ เพราะว่ากลัวว่าน้ำมันจะมาอีก แต่ตอนนี้คาดว่าน้ำจะบ่มาแล้วนะคะ ในช่วงของบ้านหนองอาคูนก็จะมีอยู่ประมาณแค่นี้นะคะ เขาก็เริ่มจะเห็นยอดแล้วนะคะ ส่วนสวนยางของเพิ่นมันก็ยังมีพอมีน้ำอยู่นะคะ มันก็คือจะแห้งลงเรื่อยๆ ภายในหนึ่งอาทิตย์คาดว่าน้ำมันน่าจะลดแห้งลงเป็นปกตินะ คาดว่านะคะ แต่เราก็ต้องเบิ่งฝนฟ้าอากาศอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับบ้านหนองอาคูนก็จะ มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็น มุ่งเข้าสู่บ้านกะทิใช่ไหม บ้านกะทินะคะ อันนี้ก็คือมุ่งเข้าสู่ทางบ้านกะทินะคะ เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งสถานการณ์ว่าตอนนี้ทางบ้านกะทิน้ำแห้งแล้วหรือยังนะคะ ทางด้านซ้ายและด้านขวาตอนนี้จะเป็นป่าล้อมรอบด้วยน้ำเมื่อก่อนนี้นะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วจะเป็นแบบมีแต่น้ำหลายคัก อันนี้ทางด้านขวานะคะน้ำเริ่มลดลงแล้ว เริ่มเห็นกอเขาแล้วเห็นปลายเขาแล้วนะคะ ส่วน บนถนนเมื่อก่อนนี่ก็คือน้ำเกือบจะถึงถนน สีดำนี่นะคะ แล้วก็พอ ในช่วงของอาทิตย์นี้ก็แห้งลงไปมากๆแล้วนะคะ ถือว่าเป็นผลดีกับชาวนาชาวเกษตรกรของเฮานะคะ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความเสียหายก็แจ้งเข้าไปได้นะคะ ได้รับการช่วยเหลือทุกท่านนะคะ อันนี้คืองัวควายเพิ่นยังเอามาไว้อยู่กลางถนนอยู่ นะเพิ่นเพิ่นเพิ่นยังเลี้ยงอยู่ หาเห็ดไปพร้อมเด้อพี่น้อง พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสบักหอยเชอรี่ก็มีนะคะ ทุกอย่างมีนะคะ มันมากับน้ำนะคะ ไส้เดือนนี่ยังมีหลายอยู่ยังขวดกันอยู่ข้างถนนข้างทางข้างโพนอยู่นะคะ ตอนนี้ก็คือยังขวดกันยังขายกันรายได้ก็ยังดีอยู่นะคะ อันนี้คือมุ่งสู่เข้าบ้านกะทินะคะเมื่อวานที่มาน้ำยังหลายอยู่แต่ว่ามื้อนี้ลงไปก็ เป็นเม็ดคือกันนะคะ แห้งแล้วนะคะ ก็คงจะเข้าสู่สภาวะสภาพเดิมนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนะคะ ปลอดภัยจากสถานการณ์ครั้งนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ช่อง ทำกินบนถิ่นเกิดนะคะ ฝากด้วยนะคะ จะได้ทำคลิปดีๆ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ